โครงการวันนี้ เกิดขึ้นได้เพราะ การประสานงานระหว่าง คณะผู้บริหารโรงเรียนม่วง30อำภาวันวิทยาร่วมกับเทศบาลตำบลม่วง30แล้วก็
เราก็มา
มีโรงเรียนที่เข้าร่วมด้วย ในครั้งนี้4โรงเรียน
ท่วมนะครับตาม
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนลูกหลานของเรา
มันเป็นสิ่ง
เป็นอย่างมากครับที่สำคัญ
คือสิ่งที่
ทาง
แพงที่สุด
คณะผู้บริหารโรงเรียนม่วง30 อำภาวันวิทยา
พอเวลา รู้ว่า
มีบุคลากรที่เข้มแข็ง
คิดว่า
คณะผู้บริหารเข้มแข็งแล้วก็คณะครูที่
ก็อยากจะช่วยเหลือ
เอาใจใส่ใน
แต่ว่าสำหรับพวก
การดูแลลูกหลาน
เหตุผลที่เลือก จับกิจกรรมชุมนุมอาสาหรือว่าจิตอาสานี่ก็ เห็นว่า ปัจจุบันนี้ นักเรียนหรือว่าเยาวชน ของเรานะครับยัง ขาดเรื่อง อาสาหรือจิตอาสาจิตสาธารณะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเยาวชนเขา มีจิตอาสา เขาสามารถที่จะเสียสละสามารถที่จะ เป็นตัวอย่างเป็นผู้นำให้กับน้องๆให้กับเพื่อนๆ รวมทั้งยัง ที่จะเป็น จุดเริ่มต้นที่จะพัฒนาตัวของเขาเองนะครับก็เห็นว่าเรื่องอาสาเป็นสิ่งที่สำคัญและมันยังเป็นเรื่องของความเสียสละเรื่องของคุณธรรม ยังจะลดปัญหาในเรื่องของการทะเลาะวิวาทเรื่องการขาดเรียนการมาเรียนสายการไม่เข้าเรียนของนักเรียนนะครับเพราะนั้นก็คิดว่าอาสานี้มันช่วยพัฒนาขัดเกลาจิตใจของเยาวชนของเราทุกวันนี้ให้ดีขึ้นเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่ควรจะ ขยายที่ควรจะมีเครือข่ายโรงเรียนต่างๆ ให้เยาวชนเขาตระหนักในเรื่องนี้ ยากง่ายของจิตอาสานี่ มัน ถ้าว่ายากมันก็ยากนะครับว่าง่ายมันก็ง่ายอันดับแรกมันจะต้อง มีต้นกล้ามี อาสาก่อนนะครับอาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆนะเป็นกลุ่มเล็กๆก่อนค่อยๆขยายไปค่อยๆอบรมค่อยๆหาสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับอย่างชุมนุมของโรงเรียนม่วง30ชุมนุมอาสาโรงเรียนม่วง30นี่ก็ ไปจัดกิจกรรมค่ายอาสา อย่างเช่นโรงเรียนบ้านเหล่าบากนะก็ไป สร้างสนาม ตะกร้อให้แล้วก็เพื่อให้น้องๆที่อยู่ในโรงเรียน ประถมนี่ได้มีโอกาสได้เล่นกีฬาและเห็นตัวอย่างที่กิจกรรมที่พี่ทำแล้วเขาจะได้ เกิดสำนึกหรือว่าเกิด อยากเลียนแบบเพื่อนกิจกรรมที่ดีๆนะครับคิดว่า มันจะทำให้ นักเรียนนะครับแม้ว่าเขาเรียนในระดับประถมเนี่ยเขาก็จะเห็นความสำคัญเรื่องจิตอาสาขึ้นมา
ครับกระบวนการคือจะเน้นเรื่องของความเป็นผู้นำความกล้าแสดงออกและกระบวนการความสามัคคีนะครับอย่างกิจกรรมที่เราคือเน้นความสามัคคีทำอะไรทำด้วยกันนะครับ เน้นความเสียสละเพราะบางภารกิจบางกิจกรรมบางแต่ละฐานนี่เขาจะมีความเสียสละต้องมีคนเสียสละให้เพื่อนถึงภารกิจของเราจะผ่านไปได้นะครับแล้วก็เน้นเรื่องเขาให้คิดถึงว่า เป็นผู้นำแล้วต้องทำอะไรให้กับคนอื่นๆต่อไปอีกครับ
กระบวนการในค่ายนี้ก็เหมือนจะเป็น สิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนแรงผลักดันนะคะ ให้เราแบบรู้จักคำว่าอาสาขึ้นมาในอีกระดับหนึ่ง เพราะในคนที่เข้ามาในชุมนุมนี้ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องมีจิตอาสาอาสาสมัครอะไรแบบนี้นะคะ
ก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้น จากนั้นก็จะมีคุณครูเป็นที่ปรึกษา เราก็ก่อนการจัดกิจกรรมนะคะ เราก็จะมีการประชุมนะคะ ทุกเย็นหลังเลิกเรียนนะคะ แล้วก็มีการเหมือนเป็นการ ตามตำแหน่งต่างๆนะคะ ในการทำงานตำแหน่งของเราก็มีตั้งแต่ประธานโครงการจนไปถึง โสทัศนะโสสนุปกรณ์เลยค่ะ
โรงเรียนเรานี่โชคดีครับอยู่ในพื้นที่ที่มี ส่วนใกล้ทั้งโรงพยาบาลสถานีตำรวจหรือทางเทศบาลนะครับเราเวลามีงานมีกิจกรรมนี่เขาจะมาช่วยเราตลอดเลยถึงแม้เขาไม่ส่งคนมาช่วยเขาก็จะสนับสนุนงบประมาณหรือจะมีเป็นขนมมาให้ครับอย่างเรากลุ่มนี้เคยไปจัดงานวันเด็ก กับทางเทศบาลก็ไม่ได้ส่งคนมาแต่ส่งเงินมาสนับสนุนแล้วก็ส่งขนมเอาไปแจกเด็กช่วยกันครับเขาก็เราขออะไรไปเขาก็ช่วยเหลือเราพวกยืมพวกอุปกรณ์หลายๆอย่างเราก็ยืมมาจากทางเทศบาลครับ
ในส่วนเทศบาลก็ยินดีที่จะ
มีฝ่ายอาหาร
สนับสนุนเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณที่
บางคนน่ะอยู่บ้านไม่เคย
สามารถ จัดทำเองได้ครับก็คุยกับท่านรองอยู่ว่าเดือนสิงหานี้ก็จะทำงบประมาณเกี่ยวกับโครงการลูกหลานเรานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่าทางสภาเรา น่าจะอนุมัติได้ตามระเบียบตามข้อบัญญัติครับในส่วนหนึ่งครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆที่ผ่านมาก็ ทางเทศบาลก็จัดกิจกรรมเกี่ยวกับกีฬาเยาวชนเราบ้างครับคือจะให้เม็ดเงินสนับสนุนครับ
จิตอาสาในความคิดของหนูนะคะก็คือการมี แบบจิตใจอาสาช่วยเหลือผู้อื่นอาสาสมัครเสียสละเวลามาทำกิจกรรมต่างๆนะคะ
เราได้มาร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆแล้วก็มีเพื่อนๆต่างโรงเรียนด้วยนะคะที่เรายังไม่เคยรู้จักคุ้นหน้าหรือว่ายังไม่เคยรู้จักกันค่ะก็ได้มาทำความรู้จักกันเราจะเป็นการสร้างเครือข่ายใน กลุ่มของเราไปด้วยนะคะ
มากปัญหาของเยาวชนก็คือแบบเยาวชนเอาเวลาว่างที่มีไปใช้ไม่เกิดประโยชน์นะคะก็เอาไปทำต่างๆไปเล่น Facebook ไปแชทไปอะไรมัวแต่ไปเล่นเกมบางครั้งก็ เหมือนใช้เวลาว่างโดยเปล่าประโยชน์ก็เราว่าหนูก็อยากจะเชิญชวนนะคะเยาวชนให้มาหันมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมหรืออะไรต่างๆพวกนี้ดีกว่าค่ะ
ความตั้งใจของจุดประสงค์จริงๆคือถ้าเขาผ่านกิจกรรมนี้แล้วคืออยากให้เขารวมกลุ่มกันไว้ในหมู่ในชุมชนของเขาถ้าเขารวมกลุ่มรู้จักกันสนิทกันก็จะชวนเขาทำหรือให้เขาทำกิจกรรมอะไรให้กับชุมชนของเขาบ้างเป็นโครงการที่2ที่3สืบต่อเนื่องจากโครงการนี้ครับ
ตอนนี้ก็มองนะครับว่า กิจกรรม ทุกกิจกรรมนี้ไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาอย่างเดียวแล้วกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นอีกจะ พยายามจะให้ต่อเนื่อง อย่างในช่วงต่อไปนี้ก็ว่าจะเดือนหน้าก็ว่าจะจัดเป็น ต้นกล้าสภานักเรียนซึ่งต้นกล้าสภานักเรียนนี่ก็จะเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนหัวหน้าชั้นเรียน ซึ่ง น้องๆเหล่านี้ก็อยู่ในกลุ่มอาสาด้วยกลุ่มอาสาด้วย นะครับก็ คิดว่าจะทำ ตลอดปีการศึกษานะครับแทรกอยู่ได้หลายกิจกรรมว่าจะเป็นทางศาสนาทางชุมชน ทางวันสำคัญของชาติวันสำคัญของศาสนา ประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละชุมชนนี่คือมีโอกาสก็จะ ได้นำนักเรียนไปมีส่วนร่วม